สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ หกสิบหก การรับสภาพมนุษย์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด พระศาสนจักรนำวลีของนักบุญยอห์น พระวจนะทรงรับสภาพมนุษย์ มาใช้เรียกการที่พระบุตรของพระเจ้ามารับสภาพมนุษย์ของเรา ใช้ทำให้ความรอดพ้นของเราสำเร็จไปว่าการรับสภาพมนุษย์ แปลตามตัวอักษรว่าการรับเนื้อหนังหรือการรับร่างกาย พระศาสนาจักรขับร้องเรื่องการรับสภาพมนุษย์ โดยใช้บทเพลงที่นักบุญเปาโลยกมาไว้ในจดหมายของท่านดังนี้ว่า
จงมีความรู้สึกนึกคิดเช่นเดียวกับที่พระคริสตเยซูทรงมีเถิด แม้ว่าพระองค์ทรงมีธรรมชาติพระเจ้า พระองค์ก็มิได้ทรงถือว่าศักดิ์ศรีเสมอพระเจ้านั้นเป็นสมบัติที่จะต้องหวงแหน แต่ทรงสละพระองค์จนหมดสิ้น ทรงรับสภาพดุจทาส เป็นมนุษย์ดุจเรา ทรงแสดงพระองค์ในสภาพมนุษย์ ทรงถ่อมพระองค์จนถึงกับทรงยอมรับแม้ความตาย เป็นความตายบนไม้กางเขน
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่ร้อยหกสิบสอง จดหมายถึงชาวฮีบรูกล่าวถึงธรรมล้ำลึกเดียวกันด้วยว่า
ดังนั้นเมื่อพระคริสตเจ้าเสด็จมาในโลกจึงตรัสว่า พระองค์ไม่มีพระประสงค์เครื่องบูชาและของถวายอื่นใด พระองค์จึงทรงเตรียมร่างกายไว้ให้ข้าพเจ้า พระองค์ไม่พอพระทัยในเครื่องเผาบูชาและเครื่องบูชาชดเชยบาป ข้าพเจ้าจึงทูลว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้ามาเพื่อปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระองค์
หนังสือคำสอนพระศาสนาจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่ร้อยหกสิบสาม ความเชื่อในการที่พระบุตรของพระเจ้าทรงรับสภาพมนุษย์แท้จริง เป็นเครื่องหมายชัดเจนแสดงความเชื่อของคริสตชน ท่านทั้งหลายรู้จักการดลใจของพระเจ้าโดยวิธีนี้คือ การดลใจใดที่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมารับสภาพมนุษย์ ก็เป็นการดลใจที่มาจากพระเจ้า นี่คือความแน่ใจน่ายินดีของพระศาสนจักรมาตั้งแต่แรกเริ่ม เมื่อพระศาสนจักรขับร้องพระธรรมล้ำลึกยิ่งใหญ่เรื่องความเคารพเลื่อมใสว่าพระองค์ทรงปรากฏให้แลเห็นได้ในสภาพมนุษย์
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า